หมานหมานครับผม ปลาดุกใหญ่เข้า โอ้โห เออปลาดุกใหญ่ มายามรอบตอนเย็นพี่น้องก็เหมือนแมคโครว่าเขาจะเปิดครับผมก็เลยเดี๋ยว มาดูรอบกันว่าจะมีปลาเข้าไหม นี่ครับผมน้ำแห้งลงไปครับ เมื่อเช้าน้ำท่วมขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็น้ำแห้งแล้วเหมือนจะมีปลาเข้าครับ อืมจริงด้วยปลาดุกครับ ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง เออปลาดุกใหญ่ มาแล้ว อืม มาแล้ว เป็น ปลาดุกครับ แม่น้ำ เขาก็ทำฝายใหม่ด้วยครับ แต้มแรกครับผม เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเราครับ น้ำลงแล้ว ไม่รู้จะได้เก็บหรือยังไงครับ นี่หลังหนึ่ง มีอะไรเข้าไหม แต่ขยะแท้ วับ โอ้ ฉลาด ฉลาดน้อยสองตัว เนี่ย เดี๋ยวปล่อยครับไม่เอา ข้างหน้าเราเป็นไงบ้าง น้ำลง น้ำลงมีอะไรเข้าไหม โอ้โหพี่น้อง หมานหมานครับผม ปลาดุกใหญ่เข้า โอ้โห เด้งเลย เมื่อเช้ามาไม่เข้านะครับผม โอ้ยปลาดุกใหญ่ เบ้งเลย โอ้ ใหญ่มากครับ โอ้ ดูกระปู มาตามน้ำครับ สายใหญ่ เกือบหลุด เอ๊ะดีนะมา ไม่งั้นฟาวเลยนะเนี่ย โอ้ใหญ่มากพี่น้อง โอ้ ล่องน้ำดีด้วยครับ เหลือเหลืออีกหลังหนึ่งครับผม เกือบไม่มาพี่น้อง แมคโครเขากำลังขุดร่องน้ำพอดี เดี๋ยวเผื่อได้ย้ายรอบลงครับ แต่ก็มาแล้วครับหลังนี้ ปลาดุกยักษ์ครับ โอ้ โอเคครับผม ใหญ่มากๆโอ้หมาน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 ไปดูอีกหลังหนึ่งครับผม หน้ารอบมาวางตรงนี้อีกสักหลัง โอ้หลังนี้จะเข่าบ่หรอพี่น้อง โพะโพะไว้ครับผม น้ำแห้งเมื่อเช้าน้ำท่วมอยู่ เงียบเด้ผมว่านี่ ว่าแล้ว หลังนี้ไม่มีตัวครับ เราต้องขยับใหม่ โอเคครับผม ดักรอบไม่ต้องใช้เหยื่อนะครับพี่น้องเมื่อกี้เราก็ได้ปลาดุกไป ก็ขวดน้ำใส่ให้ตูดมันลอยครับอันนี้ก็ใส่เลาะๆฝั่งไปครับ เผื่อมีตัวมาอีกครับ ก็หาเชือกอะไรมัดไว้ครับ เผื่อน้ำมา เสร็จแล้วพี่น้อง ดักง่ายๆครับผม ให้ตูดโผล่อย่างนี้ครับ โอเคครับผม สี่ตัวครับ ไข่เต็มท้องเลย ปลาขาวอีไทยหรือว่าปลาขี้ขมครับ เนี่ย ใส่ถุงเพิ่มแต้ม อันนี้ก็หว่านแหเพิ่มเติมมาครับผมแล้วก็ปลารอบของเราก็ได้ปลาดุกใหญ่มา ตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์กำลังงามๆตัวหนึ่งครับผม มาดูตัวนี้ผมว่ามีโลขึ้นนะเอา ชั่งน้ำหนักแล้วครับผมปลาดุกตัวนี้ได้ โลห้าครับผมพี่น้อง โอ้โหใหญ่มากๆครับผม เกือบไม่ไปดูแล้วครับ ไปดูตอนเย็นไปปรับปรุงรอบเข้าเฉยเลยเมื่อเช้าไม่เข้านะครับผม เมื่อเช้าเข้าปลาสองสามตัว เย็นมาโอ้โห สุดจัดครับผมไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่งไปครับผมโอเคครับมันหมานครับ